ชมกันต่อนะคะ สำหรับการแข่งขันเอสพาร่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2565 เลกที่ 2 ค่ะ เกมนัดที่ 2 นะคะ ในประเภททีมหญิง Perfect RSUVC ในเสื้อสีขาวนะคะ จะลงสนามพบกับทาง Diamond Food Fair Chef Sport Club ค่ะ เริ่มเกมนะคะ โอ้ เสิร์ฟหลุดออกไปก่อนค่ะแต้มแรก กาญจนาเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมาดีค่ะลูกนี้ ต้อง เรียกแต้มแรกมาให้ได้ก่อนค่ะโปรเฟก ได้แล้วค่ะ สุธินานะคะอาจใส่ บอลแรกห่างค่ะ จุฬาลักษณ์เอาข้ามมาก่อน แต่มันฟูดให้ศศิภาพร ข้างหลังร้องได้ค่ะสุธินา เสิร์ฟต่อค่ะสุภัตตา อู้ยังได้ค่ะบอลแรกมา จังหวะลงเปลี่ยนเอาอีกหนึ่งคนลงมาค่ะณภัทรเรืองเดชนะคะ เปลี่ยนมือเซตค่ะ นี่ค่ะบอลแรกล้น ยังเก็บได้สุธินาสู้มาลูกนี้ เล่นให้ถึงที่สุดค่ะ ดาวอาจจะบล็อกยังรองกันได้ กาญจนาเตะมาลูกนี้ติดรุจิสยาดาวสวนคืนอาจใส่บล็อกข้างไป เอ้าโอ้ เสิร์ฟมานี่เป็นดีค่ะ บอลไป สะกิดขอบบนสะกิดตะข่ายขอบบนแล้วลงนะคะ นี่ค่ะแล้ว สุดท้ายได้นะคะแต้มยังทันค่ะบอลแรก3 เมตรศศิประพรเกี่ยวได้ค่ะเกวลิน ตัดดาวจาก3 เมตรวางมา ยกให้กาญจนาค่ะลูกนี้ พยายามขึ้นไปปิดแล้วค่ะ อิสาเสิร์ฟ ได้ค่ะบอลแรกไหลมาลูกนี้เรียบร้อยค่ะศศิวิมล เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกค่ะสำหรับทาง Diamond Food Five Chef Sport Club นะคะ
ผลการแข่งขันเซตที่ 1 ทีมสโมสร วอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ
25-15 คะแนนค่ะ
ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟคอาร์เอสยูวีซี
ไปได้ค่ะสำหรับทาง Diamond Food 25-15 คะแนนค่ะ ต้องดูค่ะว่าเซตนี้นี่โค้ชแม็กปรับรูปเกมมายังไงนะคะเซตที่แล้วนี่โดนนำห่างตั้งแต่ช่วงต้นค่ะ โอ้ตามเก็บทันค่ะลูกนี้ กาญจนาเอาข้ามมาก่อนโปรเฟกจะได้สวน สุดที่นาติดบล็อก เปลี่ยนมาที่อลิสาต้องเคาะ แต่แมฟูจะได้สวนคือค่ะ3 เมตรโอ้ศศิภาพรค่ะลูกนี้กดลงไป ได้ค่ะบอลแรก เรียง ตียืดมายังเก็บทันค่ะ ตัดดาวจาก3 เมตร มาบล็อกแล้วค่ะแต่เอาไม่อยู่นะคะสุภัตตา หวานหลุดออกข้างไป มาดูค่ะ ตีไปใส่แขนของสุภัตตาออกกัน บอลแรกสวยเล่นสั้นลูกนี้ ได้ค่ะ เอาค่ะบอลแรกได้โอ้โหแล้วลูกนี้ค่ะ โอ้โหทำได้สวยเลยค่ะเกมรุก
เวลานอกทาง
13-9 ค่ะ เสิร์ฟต่อเนื่องค่ะแก้วกัลยา ต้องชกข้ามมาก่อนโอ้โหลงพอดีค่ะ อย่าดูค่ะ นี่ไงเกวลินชกข้ามมา ลงตรงมุมพอดี พยายามตามแล้วศศิประพร นี่ค่ะ ลินเซิร์ฟมา ได้เล่นสั้นแตะมาอย่างเก็บทัน พี่นา ใส่หนักลูกนี้เก็บได้เหมือนกันค่ะ หรือยัง บิดมาแล้วเป็นแต้มค่ะ 16-11 ค่ะ ตีลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บได้3 เมตรทัดดาวอัดมารองทันค่ะ3 เมตรสวนคืน ยังเก็บกันได้เหมือนกันค่ะโปรเฟก ตัดจังหวะไม่ได้นะคะ บุยครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ศศิภาพรค่ะวิ่งเข้ามาตี กาญจนาเซิร์ฟ ยังพอได้ค่ะโอ้โห มาลูกนี้ตีไม่ถนัด เล่นสั้นค่ะ มาเสิร์ฟของลุงไทย ไม่ค่อยดีค่ะบอลแรก แล้วไปลูกนี้โอ้ได้ค่ะค่ะ
สปอร์ตคลับขอเปลี่ยนตัว
ดูค่ะ
หมายเลข 18ออกหมายเลข19เข้า
ตีแล้วโอ้โหลงเส้น3 เมตรนะคะ17-23 ค่ะ ไหลมาลูกนี้อาจจะบล็อกออกไป บอลเสิร์ฟของณภัทร ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรกอลิสาจากแดนหลังโอ้โหยังเหนียวค่ะ กาญจนาสวนคืน สกิดบล็อกออกไปค่ะลูกนี้
ผลการแข่งขันเซตที่2 ทีมสโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ต
ชนะไปในเซตที่ 2 อีกนะคะสำหรับทาง Diamond Food Fair Chef Sport Club ค่ะ 25-17 คะแนนค่ะ
คลับ ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟค RSUVC ด้วยคะแนน 25-17 และอีกสักครู่เป็นการแข่งขันในเซตที่ 3
นำ 2-0 นะคะ พักกันก่อนสักครู่นึงค่ะแล้วกลับมาชมกันต่อกับเกมในเซตที่ 3 ค่ะ ส่งกันต่อค่ะ เกมในเซตที่3ค่ะ เซตนี้นี่ไดมอนด์ฟูดส่งเอานุสราต้อมคำลงมาค่ะ2เซตที่แล้วนี่ก็ ให้น้องๆได้ลงมาโชว์ฝีมือนะคะ อีกหนึ่งคนที่ลงมาคือโทเมค่ะ โอ้โหสวนมา สุธินาเสิร์ฟเสิร์ฟมาดีค่ะ อาชาตีข้ามมาข้างหลังยังรองทัน ตัดดาวบิดลูกนี้โอ้บิดหลุดออกไปเองค่ะ คอนเสิร์ตของนัชนัน ไม่ค่อยดีค่ะบอลแรก โทเมเอาข้ามมาก่อน โปรเฟกเลนสั้นค่ะลูกนี้ยังรองได้ ธนจาจาก3 เมตร โอ้โหยังเก็บกันทันค่ะโปรเฟกเอาข้ามมาก่อนดูอีกครั้งไดมอนด์ฟูด โอ้โหแล้วลูกนี้ไม่ไหวแล้วค่ะให้ศศิวิมลค่ะกดลงไป โทเมเซิร์ฟ แรกได้เลนซันติดบล็อกยังเก็บทันค่ะโปรเฟก เปลี่ยนมาที่สุดที่นา โอ้ ได้ค่ะ ดูอีกครั้งค่ะ จะโดนจับฟาวค่ะทางไดมอนด์ฟูด โอ้แล้วลูกนี้ธนัชชาค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะศศิภาพร แรกได้ โอ้โหแล้วตีตรงกลางตรงนั้นเลยค่ะทัดดาว 16-14 นะคะ โทเมเอาข้ามมาก่อน สุธินา บอลแรกไม่ดีค่ะ บอลสองยังทัน เอาข้ามไปก่อนค่ะบอลสามเอาค่ะไดมอนด์ฟูดจะได้ลุกบอลสั้นค่ะเรียบร้อย5นี่ค่ะ ส่งเอาหมายเลข23เดือนเพนาลีเหลือลงมานะคะ เสิร์ฟค่ะเดินเพน แรกห่างไปหน่อยค่ะไดมอนด์ฟูด ศศิภาพรตีมายังรองทันค่ะ ดาวอัดฉลับบล็อกเก็บได้เหมือนกันค่ะไดมอนด์ฟูด ศศิภาพรใส่มาเน้นๆมาอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด ต้องการ2แต้มค่ะเพื่อที่จะปิดเกมในแมตช์นี้ ธนิชาเซิร์ฟ บอลสั้นติดบล็อกโอ้โหพยายามจะมารองแล้วค่ะรุจิสยาแล้วเอาไม่อยู่นะคะ บอลเสิร์ฟของณัฐนิชาค่ะ ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรกอลิสา ไปแล้วโอ้หลุดออกไปเองค่ะ ทัชไหมคะขอดูไหมคะ
ผลการแข่งขันเซตที่ 3ทีมสโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ
ไม่ขอค่ะแล้วจบเลยค่ะ ไดมอนด์ฟู้ดชนะไปได้ในเซตที่ 3 นะคะ 25-17 คะแนนค่ะ
ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟคอาร์ยูวีซี ด้วยคะแนน 25-17
สรุปผลการแข่งขันค่ะไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับเอาชนะ Perfect Ice UVC นะคะ 3-0 เซตค่ะ 25-15 25-17 แล้วก็
สรุปผลการแข่งขัน ทีมสโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟคอาร์ยูวีซี
25-17 คะแนนค่ะ
ด้วยสกอร์